เส้นทางนี้แม้ว่าฝันมันจะเลือนลางและมันคงง่ายที่ยอมแพ้ไปตัวตนของเราไม่มีฝังลึกลงในใจไม่มีวันที่มันจะเปลี่ยนไป
กราบสวัสดีเพื่อนชาวเกมเมอร์ที่เคารพรักทุกท่านวันนี้คุณอยู่กับผมในเกม SD Gundam Capsule Fighter Online อีกแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมนะเราก็อยู่กับรายการส่องสกิลอีกเช่นเคย แล้วก็วันนี้เราข้ามจักรวาลกันบ้างผมนะมาที่จักรวาลของกันดั้มซีดกันบ้างผม ซึ่งตัวละครที่เรานำมานั่นคือตัวของซาคุแพนทอมผมนะ Slash Wizard แล้วก็อ่าอีซาร์ Custom ผมนะเออ <laughs> ก็เป็นตัวละคร original ของตัวอีซาร์จูนนั่นเองผม ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว rank บี เอส ผมนะก็ถือว่าก็ไม่ธรรมดานั่นแหละ เออ แล้วก็ที่สำคัญคือตัวนี้เนี่ยมันแต่งสีไม่ได้นะจ๊ะเออลงเคลียร์ก็ไม่ได้เช่นกันผม ก็มีประมาณนี้ผมนะตัวนี้ซึ่งอ่ามีโหมดการต่อสู้แค่โหมดเดียวเช่นกัน อ่ะเรามาดูอาวุธแล้วก็ skill ของซาคุแพนทอม Slash Wizard Yzak Custom กันดีกว่าผมนะเออ <laughs> ชื่อมันยากเหลือเกิน โอเค เริ่มจาก skill ที่หนึ่งของผมนะ ก็คือตัวของ buff ผม ซึ่งท่านี้เนี่ยเมื่อ พี ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยความเสียหายเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอย่างสูงสุดผม แล้วก็เกรดทำให้ตายเพิ่มขึ้นด้วย แล้วก็ skill สองผมนะ เมื่อ พี ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีโอกาสสูงผมที่จะอ่าสร้างความเสียหายเพิ่มเติมผมนะ ที่สำคัญก็คือท่านี้เนี่ยอ่า skill นี้จะเพิ่มค่าป้องกันแล้วก็ความว่องไวด้วยผมนะ ก็ถือว่าดี ส่วน skill ห้ามไม่ตายผมนะก็จะเป็น skill ห้ามไม่ตายเข้าฉากเป้าเดี่ยวนั่นเอง ก็ถือว่าเป้าเดี่ยวเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมันจะรุนแรงนะเอออ่ะในอาวุธของผมนะก็จะมีขวานของผมนะ <laughs> อ่ะขวาน จี เจ็ด ของผม แล้วก็มีปืนกระสุนไวแคนด้วยผมนะเนี่ยนะปืนตรงนี้ผมนะ แล้วก็ตัวของอ่า จี เจ็ด นะผมนะที่ใช้ในการ combo นั่นเองอ่าเดี๋ยวต้องไปลองด้านในผม ในส่วนของ status ของผมนะหรือ stat เนี่ยก็เรื่องว่าโดดเด่นจะเป็นเรื่องของพลังโจมตีผมนะ ในส่วนของพลังป้องกันแล้วก็ค่าว่องไวเนี่ยจะสูสีกันเลย แต่ว่าค่าค่าว่องไวจะสูงกว่านิดนึงผม เพราะว่าตัวนี้น่าจะเป็นอ่ามุมสุดในการจู่โจมนะในในการเข้าปะทะผม แล้วก็ในส่วนของห้ามไม่ตายผมนะ เรียกว่าค่อนข้างจะรุนแรงผมนะเพราะว่าสูงมาทีเดียว โอเค เดี๋ยวเราลองใช้ดูกว่านะว่าอาการมันเป็นยังไง โอเคผมนะ เดี๋ยวเรามาดูการเคลื่อนที่แล้วก็การออกอาวุธของซาคุแพนทอมอ่า Slash Wizard Yzak Custom กันดีกว่าผมนะ ว่าอาการมันเป็นยังไง โอเค เริ่มจากการเคลื่อนที่ผม โอ้ การเคลื่อนที่นี่มันดูน่ารักเหลือเกินนะเนี่ย ว้า ฝึก work หน่อยดิ อ๋อ โอ้ยการเคลื่อนที่มันดูมันดูเบลดีแฮะ <laughs> โอเคทีนี้มาดูการเปลี่ยนอาวุธกันบ้างผมนะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง มีการดึงขวานด้วยผมนะอ่าพับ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 อ่าประมาณนี้ผมโอเคทีนี้เราดูมาดูเรื่องของการ booster หน้าผมนะเริ่มจากการ boost ไปด้านหน้า นี่ การ boost ไปด้านหน้าก็ประมาณนี้ผมนะ boost ไปด้านหลัง อ่า ผมคงไม่จะผมคงไม่ boost ให้สุดแล้วก็ปล่อยให้สุดนะเพราะว่าตอนใช้เนี่ยผู้คนก็ต้องเรียกว่าไงมันต้อง slow อยู่แล้วแหละเออนี่ด้านข้างผม อ่าด้านข้างสองฝั่งผมนะ อ่ะทีนี้ มุมกล้องด้านหลังเนี่ยอาจจะมองเห็นไม่ชัดผมนะว่ามันเป็นอย่างไรเดี๋ยวทีนี้มาดูมุมกล้องด้านหน้าบ้างผม ในส่วนของมุมกล้องด้านหน้าเนี่ยเราจะเห็นว่าการ boost แต่ละอย่างเนี่ยมันมีความสำคัญนะจ๊ะโอเคเริ่มจากการ boost ไปด้านหน้าก่อน นะเวลา boost ไปด้านหน้าเนี่ยเห็นไหมว่ามันจะเอาโล่ด้าน ด้านซ้ายเนี่ยออกมาบังนิดนึงผมนะอ่าจะช่วยในการเข้าปะทะได้ในระดับหนึ่งผมนะเพราะว่ามันจะโล่เนี่ย มันจะลดความเสียหายจากการโดนยิงนิดนึงของผมนะเออก็ถือว่าดีทีนี้ boost หนีผมนะ boost หนีไปด้านหลังดูสิ อ่า boost หนีไปด้านหลังเนี่ย เรียกว่ามันจะเปิดช่องว่างในตรงกลางผมนะทำให้เวลาโดนยิงเนี่ยมันจะไม่มีอะไรมาบังนั่นเองเออเพราะงั้นเวลา boost หนีก็อาจจะต้อง อ่าพิจารณาหน่อยละกัน <laughs> มาทีนี้เรามาดูการ boost ซ้ายขวาบ้างผมนะว่าอาการมันเป็นอย่างไรเริ่มจากด้านซ้ายก่อนละกัน อ่ะ ก็เห็นว่าตอน boost เนี่ย ร่างตัวของเนี่ยมันจะเปิดโล่งผมนะทีนี้เราดูด้านขวาบ้าง อ่าด้านขวามี action เล็กน้อยผมเห็นไหม อ่ามีการยกขวานขึ้นมาผมนะแต่ว่ามันไม่ช่วยในการบัง <laughs> อ่าเพราะงั้นหลบซ้ายขวาก็ต้องหลบวนนะผมนะหลบวนออกไปเออ เพราะอะไรเพราะว่า เวลาเราสู้เนี่ยศัตรูอาจจะยิงเข้าด้านข้างได้ไง เออ โอเคทีนี้มาดูในส่วนของอาวุธกันบ้างผมนะเริ่มจาก จี เซเว่น X ครับผม <laughs> ฟันดู โอ้โห ตัวนี้นี่ damage เนี่ยมันจะมีจังหวะของ เอ โอ อี แล้วก็ไม่ เอ โอ อี ผมนะแต่ว่าหวังผลได้อยู่อ่าก็คืออยู่ข้างล่างฟันลงมาเนี่ย ยังไงก็โดนเออ ส่วนจำนวนฮิตของผมนะหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ เยอะ ฟันได้ห้าทีผมนะ สมแล้วที่เป็นสายต่อสู้ประชิด อือหือ เจ๋งมากผม มาทีนี้ไปดูปืนบ้างผมนะก็เป็นปืนกลนั่นเอง Gatling อ่าปืนกล Gatling ตัวนี้มีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเวลาเรายิงเนี่ยเห็นไหมว่ามันไม่มี reload ผมนะเราต้องยิงให้หมดแม็กผม แล้วก็ เวลาเรากดเนี่ยมันจะมีจังหวะเลยนะเห็นไหมคลิกหนึ่งครั้งคลิกหนึ่งครั้งคลิกรัวๆอ่า ประมาณนี้ผมนะ อ่าตัวของปืนเนี่ยให้ยิงหมดแม็กแล้วมันก็จะ reload เอง ต่อไปเป็นอาวุธ combo ผม ดูสิ จี เซเว่น combo เป็นยังไง อ่าก็เป็นการพุ่งเข้าไปแล้วก็ใช้ขวานนะทิ่มศัตรูนั่นเองผม ในส่วนของ การออกอาวุธเนี่ยมีประมาณนี้เลย ทีนี้ เราไปดูในส่วนของการต่อสู้ประชิดบ้างผมนะมาดูซิ ว่ามันมีเอฟเฟกต์อะไรไหมเฮ้ยอย่าฟัน ฟันห้าทีติดด้านข้างผมนะยังไงก็ตาย <laughs> เออโดน มา เออ มีจังหวะอยู่อ่า ถ้าเกิดว่าเราฟันไม่ตายอ่ะจะสุดท้ายศัตรูมันจะล้มผมนะ มาดูอาวุธกันบ้างผมนะ Gatling Gun โอ้โห นะ อ่าเล่นกันนี่คือประมาณนี้ผมทีนี้เราต้องมาดูอาวุธตรงนี้ผมนะอาวุธสามอาวุธสามส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์แต่ไม่รู้ว่าตัวนี้จะมีไหมนะเดี๋ยวลองดูก่อน อ่าตัวนี้มีเอฟเฟกต์ผมนะก็คือ slow คู่ต่อสู้ได้ผมนะอ่า ก็ถือว่าดี มาเดี๋ยวเราดูให้มาตากันบ้างผมนะว่าเป็นยังไงสวยไหม ชับ ย่า
一撃必殺攻撃でお願いします。
ว้าถ้าเมื่อตายอย่างงามถ้าเมื่อตายสวยมากผมนะ ก็ ตัวนี้ก็ประมาณนี้ผมผมว่ามันก็เล่นสนุกนะ จ้า อือหือ ยิงดัก อ่า ผมว่ามันเป็นตัวที่เล่นค่อนข้างจะ work อยู่ มีสี่ตัวผมนะ อือ ไง ไง ไงโอ้โห ulti
一撃必殺攻撃で
ว้า
お願いします。
ท่ามันสวยจริงๆมันฟันเป็นจังหวะจังหวะผมนะผมว่าเออมันงามผมนะ โอเคผมนะก็จบไปแล้วนะสำหรับ Zaku Phantom Slash Wizard Yzak Custom ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้เป็นยังไงเออ หลายคนก็อาจชื่นชอบผมนะว่าตระกูล Zaku Phantom เนี่ยผมว่าดีไซน์ของมันเนี่ยสวยงามผมนะแล้วยิ่งมีอาวุธเสริมให้มันเนี่ยผมว่ามันเท่มากผมนะอันนี้ที่ผมชอบนะก็คือเรื่องของ Gatling เนี่ยฟังเสียงเวลายิงมันเพราะมากผมนะแล้วก็อาวุธเนี่ยเจ๋งมากผมนะไอ้ขวานเนี่ยผมว่ามันเท่มีเสน่ห์มากผมเออ มันเจ๋งนะแล้วเวลาใช้มันฟันได้ห้าทีผมนะก็คือถ้าหนึ่งกับสองเขาพลาดเนี่ยสามสี่ยังมีโอกาสโดนนะเพราะสังเกตเมื่อกี้ก็คือระยะสามสี่เนี่ยอ่าระยะในการฟันมันจะยาวขึ้นดูผมนะก็ถือว่าดีก็เหมาะมืออยู่ผมนะเออแต่ว่าต้องหาจังหวะเข้าหน่อยละกัน <laughs> เออโอเคเพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรก็คงต้องว่ากันอีกทีผมนะแต่สำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรจะฝากแล้วผมนะก็ขอให้คุณเนี่ยสนุกการเล่นเกมผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนผมนะบ๊ายบายเออ แล้วตัวนี้มันมันเจ๋งจริงๆนะน่าเสียดายที่ตัวนี้มันแต่งหุ่นไม่ได้แต่ว่าแรงซีอ่ะมันแต่งหุ่นได้ผมนะเออประมาณนั้นเลย
ความรักที่เรามีอยู่ส่องประกายสาดไปที่ฟ้าฟ้าไกลโลกที่เจอตอนนี้แม้ว่ามันเลวร้าย ก็จะทลายลงไปด้วยรักที่เรามี